ช่วงนี้คือช่วง
เอาละ หมอ
หมอมอไซ
หมอมอไซ
มอไซ
ค์
ค์
ค์โอ้โห
แล้วเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมทุกคนรอคอยด้วย
ใช่เพราะว่า
คือตอบปัญหาเรื่องรถต่างๆแก้ปัญหา
อ่า
อ๋อ
ต่างๆ
อ่า
โอ้โห แต่อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมว่าตีพูดถึงเรื่องอะไร
ทำไมอ่ะ
เรื่อง
สู
ไอ้กระบอกสูบ
สูบไงเออ
บนอน
อ๋อสูบนอน
แล้วอาทิตย์นี้จะพูดถึงเรื่องอะไรอีกอ่ะ
เออ ก็เรื่องสูบอีก
สูบอะไรอ่ะ
สูบอะไร
อายกอยากถามว่าสูบบุหรี่ทำไง
โอ้โห
ดุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอออยากรู้ใช่ไหมไปถามน้าบานสิถามผมทำไม
อ้าว
จริง
งั้นไปถามน้าบานพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับตอนผมสงสัยอีกแล้วอะนะ
โอ้โหเรื่องสงสัยคุณนี่มากมายไก่กองเหลือเกิน
อย่างวันก่อนผมสงสัยรถเล็กใช่ไหมนะก็ตอบให้วันนี้ผมสงสัยรถใหญ่อะนะ
อ่าฮะ ครับ อืม
เอาว่ากรณีสูบเท่ากันแล้วกันสองสูบอะนะ
สองสูบ
ระหว่างสองสูบเรียกับสองสูบเวียนะมันต่างกันยังไงนะ
อืม ต่างกันเป็นลักษณะของการวางเครื่องยนต์
อืม
ถ้าวางเรียงกันติดกันเนี่ย
ครับ
มันจะพื้นที่มันจะกว้างกว่า
กว้างกว่า
ถ้าสูบวีเนี่ยพื้นที่มันจะแคบกว่า
อ๋อ
อันนั้นจุดประสงค์นะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นสูบคู่หรือสูบวี
อ่าครับ
ก็แล้วแต่การออกแบบ นี่การออกแบบมันถูกจำกัดด้วยพื้นที่ไงมอเตอร์ไซค์ถ้ามันกว้างมากเกินไปอ่ะก็เหมือนเราต้องไปค่อมอยู่แบบยิ่งสี่สูบมันเราจะรู้สึกว่าขาเราต้องกางออกเยอะๆแล้วแค่ขากางออกเนี่ยไม่เท่าไหร่ความร้อนที่ผ่านขาเรามันจะร้อนมากและทำให้การขับขี่ไม่สนุกเหมือนกัน
อืม อ๋อ อืม
แล้วในยุคแรกๆเนี่ย Honda จะพยายามจะฉีกกฎ สูบเรียง Honda จะไม่ค่อยมีสูบเรียง
อืม
แต่สุดท้ายก็ทนอะไรนะกระแสไม่ไหวก็คือกระแสลมไม่ไหวก็สูบเรียงแม้กติกาการแข่งขันก็เป็นสูบเรียงเหมือนกัน
กระแสโลกไม่ไหว อืม
นะ Honda จะมีเครื่องยนต์สูบ V ค่อนข้างเยอะถ้าเราสังเกตประวัติที่ผ่านมา
อืม
พวก RVF อะไรพวกนี้สูบ V ทั้งหมด
อืม
ก็คือหลีกฉีกกฎเรื่องความกว้างของเครื่องยนต์ให้มันแคบลงอ่ะรถต้องมีขนาดเล็กลง
หมายว่าถ้าเป็นสูบวีเนี่ยมิติรถมันก็จะเล็กลงได้
ใช่ครับ
อืม
จะกินพื้นที่ด้านข้างนะ
แล้วประสิทธิภาพในการใช้งานอ่ะกรณีที่สูบเท่ากันซีเท่ากัน
สูบ V ก็จะเหนือกว่า
ในเรื่อง
เนื่องจากแรงกระทำของการสูบเนี่ยที่ผลักดันให้เกิดกำลังงานเนี่ย
อ่า อืม
มันดันได้ต่อเนื่องกว่า มันเป็นเทคนิคการออกแบบสูบ V เครื่องสูบ V จะแรงกว่าสูบเรียง
โอ้
ใช่ครับ
ในกรณีที่สูบเท่ากันและซีซีเท่ากันสูบวีจะแรงกว่า
ใช่ครับ ใช่สูบ V จะเหนือกว่า
โอ้โห
ทุกกระบวนท่าแน่นอน
ทั้งต้นทั้งปลายเลยไหมนะ
ใช่ครับดีกว่าเยอะด้วยมุมกระทำของการทำงานของลูกสูบเนี่ย
อืม
มันต่างกัน
อืม
มันทำแบบต่อเนื่องยิ่งถ้าเป็น4สูบมันจะทำทุกๆทุกๆครึ่งรอบเลยไม่ใช่ทุกๆครึ่งรอบทุกๆ45องศา
อืม
ที่ก็มีการออกแบบเครื่องยนต์บิ๊กแบงอะไรพวกนี้
อืม
ไอ้ตรงนั้นยิ่งจะได้กำลังงานที่ดีมากๆเลย
อืมหมายว่าสูบวีให้พลังงานมากกว่า
ใช่ครับก็คือให้พลังงานต่อเนื่อง
อืม
ทำให้กำลังแรงม้าเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
อืมถ้ามันดีอย่างที่น้าพูดในปัจจุบันรถสูบวีไม่ค่อยเห็นนะ
สูบก็เงื่อนไขของเรื่องการ maintenance
อ๋อสูบวีจะมาทางนั้นยากกว่า
ใช่ใช่การถอดประกอบ ช่างเนี่ยเบื่อมากเลยสูบวี
ทำไมอะนะมันถอดยากเหรอ
<laughs> มันทำยากไงมันทำยาก
อืม
มุมข้อเหวี่ยงอะไรพวกเนี้ยบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะสูบวีจะต้องประกอบตัวไหนก่อนตัวไหนหลังอะไรเงี้ยช่างต้องมีเทคนิคชั้นสูงพอสมควร
อ๋อ
มันไปตายด้วยการ maintenance การบำรุงรักษา สุดท้ายแล้วคนก็ทิ้งไปหาสูบเรียงที่ทำ
อืม
maintenance กันง่ายๆ จะถอดแคมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แยกหน้าหลังไง
อืม อืม
ทำตัวเดียวก็จบเลยเหมือนเครื่องยนต์อ่ะ
อืม
ช่างรถยนต์ก็สามารถที่จะซ่อมรถสูบเรียงได้เหมือนกัน
เพราะหลักการทำงานเหมือนกัน
หลักการทำงานเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าสูบวีต้องมีเทคนิคแหละโอ้โหแค่จะถอดใส่ท่อไอเสียก็คนละเรื่องละ
อ๋อ
<laughs> คาบูก็ใส่ยากนะฮะ เรื่องการบำรุงรักษาแหละที่ทำให้สูบวีตายไป
อืม
แต่ว่าในรถแข่งก็ปีที่แล้วก็ยังใช้อยู่นะ Honda ตัว MotoGP ก็ยังเป็นสูบวีอยู่
อ๋อถ้าเป็นรถแข่งนี้จะเป็นสูบวีเลยใช่ไหมนะ
ใช่ใช่ Honda นี่เอาสูบวีไว้ก่อนเลย
อืม
ดูคาติก็สูบวีเหมือนกันแต่ปีนี้เขาให้เป็นสูบเรียงกันแล้วนี่ สูบวีก็ถึงได้หายไป
อืม ทีนี้พูดถึงมันทางนั้นยากก็คือหมายว่าเราจะเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยของสูบวีนี่ก็เปลี่ยนลำบากเลยใช่ไหมไม่ง่ายใช่ไหม
ก็ มันอยู่สองฝั่งไง
อืม
ถ้าสูบวีอยู่หน้ากับหลัง
อ่า
แล้วสูบวีก็มีอยู่สองแบบอย่างบางคนก็เป็นBMW ก็จะเป็น V ข้าง
อ๋อ
ก็แล้วแต่ หรืออย่าง Harley ก็หน้าหลัง
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันถ้าสูบเรียงเราก็เห็นเลยเนี่ยมันเรียงติดกันเลยสี่สูบ
อ่าเป็นแถวเดียวกัน
ไม่ไอเรื่องเปลี่ยนหัวเทียนคงไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องอื่นมากกว่าที่แมนทันนั้นลึกๆลงไปเช่นเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกอะไรพวกนี้
โอ้โห
หรือการตั้งวาล์วเงี้ยการหาองศาปรับเพื่อที่จะปรับตั้งวาล์วเงี้ยช่างบางคนไม่รู้ละ งงไม่รู้จะหมุนเครื่องไง
อ้าวมันหมุนไม่เหมือนสูบเรียงใช่ไหมเวลาตั้ง
ก็หมุนเหมือนกันแหละแต่จะดู mark ยังไงอะไรเงี้ยบางคนช่างมือใหม่อ่ะช่างที่เป็นชั้นเซียนแล้วเขาก็ทำได้แหละ
อ๋อเหมือนจะดูมา
แต่ช่างมือใหม่เนี่ยโอ้ยงงฉันไม่เอาแล้ว
อืม
<laughs> เครื่องรุ่นนี้
อืม
ด้วยจำนวนช่างที่จะมาซ่อมรถประมาณเนี้ยมันทำหายาก
อืมก็เลยกลายเป็นว่าเนื่องจากว่าการมันทนที่มันค่อนข้างจะลำบากเลยทำให้สูบวีแบบค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอณปัจจุบัน
ใช่ครับจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ
อืม อืมแปลว่า
แต่ถามว่าความแรงประสิทธิภาพนั้นเหนือกว่าอยู่แล้ว
อืมเอ๊ะนะแล้วสูบวีเนี้ยแล้วแบบความเร็วรอบสูงมันจะสั่นมากกว่าสูบเรียงหรือเปล่า
ไม่อ่ะกลับกลายเป็นความ balance ที่มากกว่าในเครื่องยนต์ฟอร์มูล่าวันก็สูบ V
อืม
ฟอร์มูล่าวันเนี่ย V10 V12 สุดท้ายลงมาเหลือ V8 มั้ง ปีหน้าเปลี่ยนกติกาแล้วเขาคงจะเป็นสูบ V เหมือนเดิมแหละ
อืมหมายว่าสูบวีนี้แบบเรื่องพลังงานให้มากกว่าสูบเรียงแน่นอน
ยังไงสูบ V ก็ดีกว่า ใช่เครื่องยนต์ในรถ สปอร์ตหรือในรถนั่งชั้นสูงเนี่ยก็จะเป็นสูบวี แทบทั้งนั้น
อืม อืมเพียงแต่ว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์สูบวีมันไปตายเรื่องมันทนาที่มันดูแลยาก
ใช่ฮะใช่ฮะจริงๆแล้วพื้นที่ขนาดเครื่องยนต์ก็จะกระทัดรัดกว่านะ
ซ่อมบำรุงยาก
ในแง่ของการออกแบบเครื่องยนต์
อืม แต่นะพูดก็ถูกนะที่ว่านะว่าใช้พื้นที่น้อยแบบเครื่องสูบวีอะเฟรมเล็กนิดเดียวเองเทียบกับสี่สูบ
ใช่ เฟรมเล็กนิดเดียวแล้วเวลาเราขึ้นคล่อมเนี่ยมันทำให้ดู
เพราะมันเล็กเลย
ว่ารถคันนั้นเล็กลง ไม่ใหญ่ทั้งที่เครื่องยนต์มีขนาดเท่ากันแหละ
อืมอืม อืมแต่แรงม้าก็ให้ต่างกันเหมือนกัน
ต่างกัน
โอ้โห
ซูวีเหนือกว่า
อืมแหมวันนี้ต้องขอบคุณน้ามากเลยนะครับให้ความรู้ขอบคุณมากคร
ครับ ครับสวัสัดีครับ
บ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่คุณตีเนี่ยมอบความรู้ให้ผมและท่านผู้ชมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องรถสูบๆเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วต้องขอขอบคุณน้าบานด้วยที่ช่วยตอบปัญหาเกี่ยวกับสูบวีและสูบเรียง
<laughs>
เป็นนักมวยยังไงวะเนี่ย
เป็นนักมวยปะเนี่ยตี
เอ อ
ก็แหมภูมิใจไงแหมภูมิใจน้าบานอะน้าบานตอบความรู้ให้เราใช่ไหม
โอ้โห อ่า
ก็คือน้าบานให้ข้อสรุปว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าสูบสูบและซีซีเท่ากันเนี่ยระหว่างสูบเรียงกับสูบวีเนี่ยสูบวีจะให้พลังงานมากกว่า
อืม
การออกตัวหรืออะไรเนี่ยสูบวีจะให้พลังงานที่มากกว่าสูบเรียงแต่ว่าสูบวีมีข้อเสียตรงที่ว่าการ
อืม
ทำไมสูบบีคุณ
ดูแลบำรุงรักษา
อย่างนี้
เออเป็นรูปสูบ
เออ
อ๋อ
โอ้โห
นะแต่น้าบาน
เฮ้ยผมก็คาใจนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยฟังก่อนน้าบานพูดอะไรเนี่ยเหอะ น้าบานก็สรุปมาว่าเครื่องสูบวีเนี่ยมาให้พลังงานมากกว่าสูบเรียงแต่ว่าการดูแลรักษามันยากกว่าโดยเฉพาะสูบหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเวลาถอดซ่อมมันลำบากสูบเรียงจะ
อืม
อ๋อ
ได้ดีตรงที่ว่าการดูแลรักษามันง่ายแต่พลังงานที่ให้อ่ะมันน้อยกว่าสูบวี
โอ้แล้วก็ช่วงอยากอวดวันนี้นะนี่พี่โต๊ดเลยพี่โต๊ดเลย
อ่า
เขาเป็นคนเนี่ยที่รักการขับขี่รักรถมากแล้วก็
แล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งด้วย
ใช่ เนื้อแต่เป็นผู้ชายเลยนะ
<laughs> มีแนวคิดอะไรต่างๆนานาจริงๆเราก็ได้ประโยชน์จากคนที่มาอวดกับเรานะได้ข้อมูลต่างๆแลกเปลี่ยนแนวคิดเราก็ได้ฟังด้วยก็ถือว่าสนุกดีวันนี้
ใช่ อ่า ใช่ก็หนึ่งว่าก็เขาก็มีความฝันในแบบสมัยแบบวัยรุ่นวัยเรียนเนี้ยเราเห็นเขาเห็นซูเปอร์โฟร์คันหนึ่งแล้วเขาอยากได้ก็เก็บเป็นแรงบันดาลใจพอตัว
อ่าฮะ
อ๋อ
เองแบบเรียนจบทำงานแบบเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งก็ทำตามความฝันให้เป็นจริง
เหมือนซูเปอร์โฟร์ไม่ใช่แรงบันดาลใจเลยต้องเป็นแรปเตอร์ไม่เหรอคุณ
ทำไมครับคุณทำไมต้องแรปเตอร์ครับ
แรปเตอร์ร้องเพลงแรงบันดาลใจไงคุณ
โอ
ไม่รู้จักเลยก็เช้
อ๋
ยไม่
ยเลย
อ
ไม่ผมปกติความรู้ผมมากกว่านั้นผมแรปเตอร์ผมนึกไปถึงไดโนเสาร์โอ้ย
ติดเชื้อ
โอ้เรื่อง
พี่วินเป็นไงคุณยง
เออพี่วินแล้วพี่วินอ่ะเป็นไงคุณตีไปลองเป็นกัปตันขับเครื่องบิน
เป็นไงเหรอ
ไม่ได้เป็นกัปตันนี่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ปกติเขาอยู่แต่พื้นอยู่ข้างล่างไงมองแต่เครื่องบิน
มา ผมก็อยากแบบรู้ว่าเสี่ยงแต่ผมขอลองมั่งดิ
เออ อือหือ อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีคืออย่างผมบอกไว้แล้วว่าการที่จะเป็นนักบินอะไรเนี่ยคือคนทั่วไปไม่มีโอกาสลองใช่ไหมแต่เขาก็มีเรียกว่า
อืม อืม
simulation หรือ simulator เนี่ยให้คนทั่วไปไปลองการขับขี่เครื่องบินเป็นอย่างไร
ภาษาอังกฤษผมกลัวมากเลยนะ
ภาษาอังกฤษ
เป็นไงวันนี้กับรถที่เร็วที่สุดในโลก
โอ้โหถูกใจทั้งแรงทั้งเร็ว
เออ
สุดยอดจริงๆ
ใช่
โอ้โห
คือ Y2K
ไปหาซื้อได้ไหม
หาซื้อเหรอตอนนี้ไม่ได้เขาเริ่มผลิตแล้วเลิกการ
โอ้โหเสียดายจริง
นั่นไง
ผลิตไป
เออ
แต่ว่า Y2K เนี่ยนะมันติดอันดับหลายอย่างนะติดอันดับรถที่เร็วที่สุดก็ติด รถที่แพงที่สุดก็ติดอันดับและ
อืม
อันนี้แบบไม่อยากจะพูดนะแต่ขอพูดอะติดอันดับรถที่น่าเกลียดที่สุดในโลกด้วย
อ่า ก็ถือว่าเราได้ความรู้
อ่า
เรื่องราวต่างๆ
อ่า
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
อ่าประสบการณ์อะไรต่างๆด้วยวันนี้
บวกกับความหน้าตาดีของพวกเรา3คน
เอ้ย
เย
และใครมีเรื่องราวดีๆมีรถที่น่าสนใจหรืออยากจะแนะนำใครให้มาอวดและมีปัญหาต่างๆก็ตอบเรามาได้ในแฟนเพจของเราได้เลย
้
ครับผมนะก็ง่ายๆนะครับเข้ามาที่
อืม อืม
Facebook นะครับพิมพ์คำว่ากิ๊กกับไบค์หรือใครอยากจะดูรายการย้อนหลังเรานะครับเข้า YouTube พิมพ์ว่ากิ๊กกับไบค์ได้เหมือนกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะโมโตโฮลิกและโมโตโมดิครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับแล้วก็101ไบค์ด้วยนะครับ
ครับ
อืม
และขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ
ครับ
ช่วงพี่วินเลย
ไบค์เอพิเลียนะครับ
ใช่ ใช่โอ้โหให้ประสบการณ์การบินที่แบบประทับใจสุดๆนะครับไม่เชื่อเนี่ยต้องไปลองดูนะครับผม
ใช่ครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเราถึงช่วงนี้นะครับ
โอ้โห
อยากจะฝากข้อคิดเตือนใจก่อนขับขี่นิดนึงนะครับ
ใช่ครับสำหรับนักบิดทุกท่านอย่าเอาน้ำลายราคาถูกมาดูถูกความฝันราคาแพงพวกเรา
โอ้โห
และท่านใดนะครับไม่มีบิ๊กไบค์ก็ร่วมฝันไปกับพวกเราได้นะครับ
เอ๊ะท่านผู้ชมวันนี้ พวกเขาสองคนเป็นอะไรกันเนี่ยเข้าขากันดีเกินไปแล้วเนี่ยสงสัยไปแอบกินไก่ข้างซุ้มมาเนี่ย
บ้าขนมไม่คิดถึงขนม
ไม่ใช่ขนมหน่อย
วันนี้พวกผม3คนขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ โมโตโฮลิก โมโตโมดิ 101 ไบค์ลาดพร้าว101